สวัสดีครับ กลับมาเจอกันอีกคลิปหนึ่งแล้วนะครับ อยู่กับปฏิพัทธ์ออโต้นะฮะก็ต้องขอสวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับ ไล่ปิด job ในเดือนพฤษภาคมกันแล้วนะครับ แต่ถ้าเกิดยังเอาจริงๆเนี่ยวันนี้ทำคลิปเนี่ยมันเป็นวันที่ 24 นะครับพฤษภาคม ถ้าเกิดอย่างสมมุติว่ามีการ on air ไปแล้ว และมีคุณลูกค้าเห็นรถคันนี้ มีการจองมีการจัดไฟแนนซ์เอกสารครบอนุมัติภายใน 1 วันหรือเร็วสุดภายใน 1 ชั่วโมง และรวมถึงลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดด้วยนะครับ คลิปนี้สวย คลิปนี้เด็ด คลิปนี้น่าสนใจนะครับ ในคลิปนี้เนี่ยเราขอนำเสนอเป็น ISUZU DMAX 1.9 LDA ปี 2022 หลังจากก่อนหน้านี้นะครับ ถ้าเกิดเราย้อนกลับไปดูเนี่ยน่าจะจำช่วงระยะเวลาได้ ในตอนนั้นเรามีปี 22 ในช่วงตอนไหน และตั้งแต่เริ่มปี 22 มาและเรามีไม่ขาดสายเลยแม้สักครั้งเดียวนะครับ มันจะครบค่อนข้างที่จะชัดเจน ไม่ว่าจะเป็นตัวแคปหรือว่าหัวเดี่ยว 4 ประตูเดี๋ยวอดใจรอนิดนึง เดี๋ยวไงเร็วๆนี้เจอกันแน่นอน แต่เราต้องเอาตัวแคปมาพูดก่อนนะครับ 1 นั่นคือท่านได้รถปีใหม่ 2 ท่านได้ในราคาที่ถูกกว่าออกห้างป้ายแดง 3 ถ้าเกิด มีตัวช่วย support ในการสนับสนุนให้กับการออกรถสำหรับคุณลูกค้าแต่ละท่าน ตรงนี้ที่ร้านปฏิพัทธ์ออโต้เรามีนะครับสำหรับตัวนี้ปี 22 นะฮะสีบรอนซ์เงินเดิมจากโรงงาน LDA นี่ก็จะเป็นตัวรองท็อปไล่กันตั้งแต่ Z นะครับเริ่มต้นก็คือจะเป็นตัว S เป็นตัว L เป็นตัว LDA แล้วก็จะเป็นตัว Z Z นี่คือจะเป็นตัวท็อปสุดนะครับ ไฟหน้าเนี่ยเขาจะใส่มาเป็นตัวโปรเจคเตอร์ครับ แล้วก็ Daytime Running Light ส่วนตัดหมอกเนี่ย อันนี้คือเราดูกันแบบง่ายๆ ถ้าเกิดตัวท็อปเนี่ยมันจะเป็นตัวตัดหมอกแบบ LED แต่ถ้าเกิดเป็นตัวรองท็อปจะเป็นตัดหมอกแบบหลอดฮาโลเจนนะฮะสำหรับตัวสีบรอนซ์เนี่ยกระจังหน้าใหม่แบบเนี้ยมันจะเป็น 2 ชั้นที่เป็นตัวเขี้ยวเล็กนะครับ ชุดล่างเนี่ยก็จะเป็นแบบโครเมียม สามารถใส่อะไรเพิ่มเติมได้นะครับให้มันสวยมากกว่านี้นะ หรือถ้าเกิดเอาแบบให้มันเด่นๆกว่านี้นิดนึง ใส่เป็นตัวเพจหลังอีซูเนี่ยโอ้โหเนี่ยสวยมากนะฮะแต่ทั้งหมดนะครับมันก็ต้องขึ้นอยู่กับในเรื่องตัวการจัดทรงด้วย เดี๋ยวด้านข้างเราค่อยไปดูกันอีกทีหนึ่งมาดูตัวเครื่องยนต์กันหน่อยครับ เดี๋ยวคันนี้มันไม่เดิมนะฮะ ถามว่าตรงไหนที่ไม่เดิมนะครับ ก็จะเป็นตัวท่อลงหน้าเพลา มีการเปลี่ยนตัวท่อแต่งมาใหม่นะครับ ลั่นอยู่ในระดับที่หูไม่รู้สึกว่าหนวกนะฮะเอาแบบกำลังเพาะกำลังสวยนะครับ เครื่องเนี่ยเดิมๆเลย สำหรับ 1.9 นี่เราฟังมาหลายช่องทางเราฟังมาหลายท่านนะครับ ค่อนข้างที่จะประหยัดสำหรับการใช้งานในตัวเมืองหรือว่านอกตัวเมืองรถสำหรับตัวแบบอย่างรุ่นพวกนี้เนี่ยเป็นที่สนใจกันเยอะนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวเครื่องยนต์ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของตัวแบรนด์มันเป็นเจ้าตลาดเพราะว่าสำหรับในเรื่องของตัวการ maintenance หรือว่าดูแลรักษาเนี่ยคือมันง่ายนะครับไม่ได้ยุ่งยากและก็ไม่ได้ซับซ้อนอะไรเยอะถ้าเกิดอย่างแบบนี้เนี่ยเราคำนวณหรือดูโดยแบบด้านเบื้องต้นนะฮะถ้าเกิดเป็นในครั้งหรือถึงในช่วงของเครื่องยนต์ก่อนทำการซื้อเราสตาร์ทแบบนี้ แล้วก็ดึงตัว ก้านวัดน้ำมันขึ้นมาได้เลยนะครับดึงออกมาเลยก็ได้หรือว่าดึงมาครึ่งหนึ่งก็ได้ เพราะว่าตรงนี้เราจะดูตัวกำลังอัดถ้าเกิดกำลังอัดมันเสียหรือว่ากำลังอัดมันมีปัญหาเนี่ยมันจะมีเป็นตัวเศษน้ำมันหรือว่าไอน้ำมันกระเด็นไหลย้อนขึ้นมานะครับอันนี้ก็จะเป็นตัวรถที่เพิ่งล้างนะฮะเดี๋ยวยังไงนะครับสามารถมาทดลองขับรถ ที่ร้านปฏิพัทธ์ออโต้ได้เลยนะครับคือสำหรับในส่วนของรายละเอียดเนี่ยมันไม่ได้ยากอะไรมากนะฮะและช่วงหน้าร้อนแบบนี้หลายคนนะครับอาจจะมองถึงในเรื่องตัวความจำเป็นในการออกรถสำหรับแคปอีซูตัวเตี้ยเนี่ยถือว่าเป็นทางเลือกที่ดีมากนะครับเพราะว่าอย่างหนึ่งที่ถ้าเกิดเราคิดได้ตัวรถพวกนี้คือมันเป็นตัวรถใช้งานเหมาะสำหรับใช้งานมากๆไม่ว่าคุณจะเพิ่งอยากจะออกรถกระบะแคปตัวแรกสักคันหนึ่งแน่นอนครับจุดดึงดูดของมันก็คือในเรื่องของตัวปีแล้วก็ความหล่อเหลา คราวนี้เรามาดูตัวด้านข้างกันบ้างเด่นๆเลยนะฮะจัดไปนะครับ RE30 นะลายสีเทา โอ้โหตัวนี้ค่อนข้างที่จะกรี๊ดนะครับแล้วก็ยางเนี่ยก็จะเป็นตัวปี 2023 ใส่เป็นตัวยางแก้มหนานะครับมีฝาครอบเบรกนะฮะตัดกับตัวสีล้อแม็ก เป็นตัวฝาครอบแต่งนะครับแล้วก็ถ้าเกิดอย่างทรงตอนนี้ก็คือยังไม่ได้มีการโหลดแต่ถ้าเกิดจะกดให้มันจมลงกว่านี้ก็ได้นะครับแต่คราวนี้เนี่ยที่เรายังไม่ได้กดให้มันจมลงก็คือ 1 ยางเนี่ยมันจะเป็นตัวแก้มหนา แล้วก็สำหรับตัวดีไซน์ตัวรถเนี่ยคือมันจะเป็นรถที่ทำให้เหมือนกับตัวสูงแต่มันไม่ใช่นะครับเพราะนั้นสรีระที่มันจะมองเหมือนกับตัวสูงนั่นคือโป่งด้านข้างตรงนี้พอเราใส่กับตัวยางหนาปุ๊บจะเป็น9 ครึ่งด้านหน้ามันก็จะดูเหมือนกับว่าเต็มแล้วก็ไม่ได้เตี้ยจนเกินไปนะครับแต่ถ้าเกิดอย่างเราโหลดเยอะๆรถพวกนี้กระด้างนะอันนี้เราต้องยอมรับนะครับแต่ถ้าเกิดอย่างใช้งานแล้วก็เน้นในเรื่องตัวการบรรทุกด้วยเราอาจจะไป setting เราอาจจะไปทำในเรื่องตัวช่วงลงช่วงล่างอะไรนี้พวกนี้แล้วเรียบร้อยอันนี้ถือว่าโอเคอันนั้นก็คือในอีกเรื่องหนึ่งนะครับคราวนี้เราเข้ามาดูตัวด้านในกันบ้าง มันคือความเหลื่อมล้ำนะฮะสำหรับ ISUZU นะฮะถ้าเกิดเป็นตัวรองท็อปเนี่ยมันให้ออปชั่นมาค่อนข้างที่จะเยอะนะครับถือว่าดีเลยแหละถือว่าดีเลยแหละสำหรับตัว LDA เนี่ยเป็นทางเลือกให้สำหรับคนที่ต้องการเสพมัลติมีเดียของตัวรถด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวพวงมาลัย multifunction จอ touchscreen มี Android Auto มี Apple CarPlay มีเชื่อมต่อบลูทูธเนี่ยลองดูดิฮะ ส่วนถ้าเกิดยังเป็นตัว S นะครับที่เราเคยดูกันมาก่อนหน้านี้สำหรับตัว S เนี่ยแค่เป็นเครื่องเล่นแบบ 2 ดินธรรมดา แต่เพิ่มขึ้นมาก็คือในเรื่องตัวการเชื่อมต่อบลูทูธย้อนกลับไปสำหรับตัวโฉมก่อนหน้านี้ ถ้าเกิดเป็นหน้าโฉม Stealth มันก็จะเริ่มตั้งแต่ตัว S นะครับ เพราะนั้นเนี่ยมันจะย้อนกลับระยะเวลากันมาอีกทีหนึ่งแต่ถามว่า S กับ L หรือว่า L กับ LDA เนี่ยราคาแตกต่างกันนะฮะแต่อยู่ในหลักหมื่นไม่ถึงแสนนะครับล้อหลังก็เช่นเดียวกันนะฮะนี่ก็จะเป็นตัว 10 ครึ่ง แต่ว่าออฟมันจะลึกหน่อย มันก็จะดูแบบมีสไตล์เลยนะครับ แบบเด่นๆเลย ล้นออกมานิดนึงครับ แต่ล้นกำลังสวย ล้นแบบในสเต็ปวัยรุ่นใช้ ไม่ได้ล้นแบบรถถัง ถ้าเกิดเป็นล้นแบบรถถังเนี่ยนั้นน่าจะไม่ได้นะครับ ประมาณนี้เลยนะฮะค่อนข้างที่จะ ครบและก็เฟี้ยวด้วยนะครับสำหรับคนที่ต้องการแคปตัวเตี้ยสักคันหนึ่งและมองเห็นเป็นตัวถึงแบรนด์อีซูแบบนี้ อันนี้แนะนำเลย สามารถมาเลือกดูเพิ่มเติมหรือเข้ามาดูรถที่ร้านตัวจริงได้ และสามารถทดลอง test drive ตัวรถคันนี้ได้ด้วยนะครับ คราวนี้เนี่ยตัวด้านท้าย 1 จุดที่เพิ่มขึ้นมา ก็จะเป็นตัวกล้องมองหลังนะครับ มือเปิดจะเป็นสีเดียวกับตัวรถ ไฟท้ายก็จะเป็นตัวไฟตัวท็อป ไฟเบรก LED นะครับ ส่วนใหญ่เนี่ยแต่ถ้าเกิดอย่างไฟท้ายเนี่ยอันนี้ไม่เท่าไหร่ เพราะว่าถ้าเกิดเราของเดิมไปสับเนี่ยมันค่อนข้างที่จะบวกไม่เยอะ แต่ถ้าเกิดอย่างสมมุตินะครับไปซื้อขาดเลยอะไรพวกนี้ราคาค่อนข้างที่สูงมากนะครับ แล้วก็กันชนท้าย ถ้าเกิดไม่ชอบก็ถอดออกได้ หรือไว้แบบนี้ก็ได้นะครับเผื่อสำหรับในการใช้งานของแต่ละคนอาจจะไม่ได้เหมือนกัน บางคนอาจจะซื้อของเข้าบ้าน บางคนอาจจะเป็นผู้รับเหมาอะไรประมาณนี้ เพราะนั้นเนี่ยมันจะต่อยอดไปในอีก 2 แบบ นั่นก็คือที่เราเคยกล่าวกันมาก่อนหน้านี้สำหรับแคปตัวเตี้ยเนี่ยใส่ตู้ได้นะครับ แล้วก็ใส่คอกได้นะสำหรับใครอยากจะเอารถไปใช้ประกอบอาชีพ หรือว่าเอาไปวิ่งร่วมเอาไปวิ่งเสริมวิ่งสร้างรายได้ บอกได้เลยเราพร้อมจดทะเบียนลงเล่มให้นะครับ คราวนี้เนี่ยตัวนี้ราคานะฮะท่านผู้ชมครับพี่ๆครับ 599,000 บาท ได้แบบนี้เลย 599,000 บาทก่อน 31 พฤษภาคมนี้ ช่วยผ่อนค่างวด 6 เดือนนะครับ ฟรีกล้องมองหน้าหลัง ขับฟรีอีก 45 วัน และจัดส่งให้ฟรีทั่วประเทศ 77 จังหวัดอยู่ไกลอยู่ใกล้แค่ไหนไม่เกี่ยงฮะ ขอให้เพียงหน้าบ้านคุณมีถนนผ่าน หรือว่าคุณมีซอยให้เข้า เราจะเอาขึ้นไปส่งถึงที่เลย ไม่มีค่าใช้จ่ายแม้แต่บาทเดียวนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดสนใจนะครับพี่ๆครับ แอดไลน์ใต้ล่างคลิปวิดีโอนี้ หรือจะเป็นตัวเบอร์โทรศัพท์สายตรง รีบติดต่อเข้ามาได้เลย อยากเท่อยากเฟี้ยว ขอให้เลี้ยวมาที่ปฏิพัทธ์ออโต้และเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ